สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็ วันนี้ลุงน้ำตาลมีภารกิจต้องไป ซ่อมตู้ที่ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ เป็นตู้รุ่นเก่านะครับ คล้ายๆตู้ที่ทำคลิปอ่าที่สมุทรสงครามนะครับ อันนั้นต้องไป ดี ไอ วาย ต้องไปไอโมใหม่หมดเลย คือต้องใส่บอร์ดใหม่เดินระบบใหม่หมดเลย อันนี้ก็เป็นตู้ ที่ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับกับที่สมุทรสงคราม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลุงน้ำตาล จะต้องโมอะไรมาบ้างแต่ จากประสบการณ์ที่ได้ไปทำมาแล้วลุงน้ำตาลก็เลยมี อ่ามีจอจอที่เอาไว้ใส่ จอที่เอาไว้ใส่อ่าเจาะใส่แปลงใส่นะครับ ก็ แปลงมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลุงน้ำตาลจะ ต้องแปลงเพิ่มหรือเปล่าอะไรยังไงมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เดินทางมาถึงตู้น้ำมันที่จะต้องมา ซ่อมแล้วนะครับก็ ตัวนี้เป็นตู้เจ็ต เจโซ่ปั๊มนะครับซึ่ง บริษัทเนี้ย ปิดตัวไปนานแล้วนะครับ ก็ปิดปิดไปนานแล้ว ก็ บอร์ดก็จะเป็นบอร์ดรุ่นโบราณเลยรุ่นตั้งแต่เป็นสิบปีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะ ต้องทำอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะครับ <coughs> ลุงน้ำตาลต้องแปลง เอาบอร์ดของพี่สีห้าจอใส่เข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้ เจาะเตรียมหน้าจอที่จะเจาะไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะมาเจาะตัวนี้นะครับ เพื่อ ให้สามารถใส่เจ้า ชุดแปลงตัวนี้ เข้าไป เข้าไปที่หน้าตู้ได้ แล้วก็เดี๋ยวต้องมาไล่ระบบต้องถอดโซลินอยด์ ถอดอะไรออกนะครับเพราะว่าโซลินอยด์ตัวนี้เป็นตัวไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งบอร์ดรุ่นใหม่เป็นการใช้ไฟแค่สิบสองนะครับ ใช้ไฟสิบสอง สำหรับโซลินอยด์ก็ต้องเปลี่ยน แล้วเดี๋ยวมาเดินท่อเดินอะไรใหม่นะครับ ดูลักษณะเหมือนมีน้ำมันเยิ้มเต็มเลยนะครับเนี่ย ก็ มาตอนนี้ลุงน้ำตาลก็รื้อไว้หมดแล้วเหลือแต่เพียงแต่มาเจาะประตูเดินระบบนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องเดินสายไฟข้างในใหม่นะครับ มามาดูกันนะครับ ว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เจาะประตูแล้วนะครับเห็นไหมเจาะใส่ไอ้ตัว ที่ลุงน้ำตาลเอามาแล้วนะครับ เจาะฝาใส่ไปแล้วเรียบร้อย จะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ อันนี้คือตัวใหม่ที่ลุงน้ำตาลใส่ไปนะครับแล้วเดี๋ยวใส่ปุ่มกดใส่อะไรเข้าไป อ่ะแต่ตอนนี้ ลุงน้ำตาลก็ต้องมารื้อระบบนะครับเพราะว่าโซลีนอยด์ตัวเนี้ย รุ่นเก่ามันจะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับกับตู้ปัจจุบัน เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะรื้อออกนะครับ มาเดี๋ยวรื้อออกกันแล้วก็ค่อยมาเดินระบบข้างบนใหม่ ก็ ตอนนี้ลุงน้ำตาล ก็ไล่ระบบนี่นะครับจะให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็ เปลี่ยนบอร์ดใส่บอร์ดสีนะครับห้าจอ นี่นะครับเปลี่ยนบอร์ดสีห้าจอแล้วเจาะนี่นะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นไหมเจาะแล้วก็ยึด ยึดแผ่นตัวที่ลุงน้ำตาลเจาะใหม่ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็นี่นะครับมาดูด้านหน้า เป็น ที่ยึดหน้าจอตัวใหม่ที่ลุงน้ำตาลมาเจาะยึดนะครับ ปุ่มกดก็เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติ แล้วก็มีใส่ลำโพงไปนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยเพราะว่าสายยังยุ่งเหยิงอยู่ ก็แล้วก็มีนี่นะครับ เปลี่ยน โซลินอยด์ เปลี่ยน flow sensor ปั๊มใช้ตัวเดิมนะครับ ก็เก็บระเบียบเดินระเบียบไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเก็บสายเดี๋ยวจะเก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ มา สรุปอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ลุงน้ำตาลมา เปลี่ยนบอร์ดสีใส่เข้าไปแทนบอร์ดตัวเก่านะครับ นี่บอร์ดรุ่นนี้คือเลิกผลิตไปแล้ว รุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับ แล้วก็ นี่นะครับเปลี่ยนบอร์ดสีแล้วเจาะหน้าจอใหม่นะครับเนี่ยลุงน้ำตาลก็ต้องเจาะตู้ตัวเก่านะครับเจาะให้เป็นนี่เพื่อใส่หน้าจอตัวใหม่เข้าไป เปลี่ยนลำโพงไปสรุปรายการนะครับแล้วก็เปลี่ยน flow sensor เปลี่ยน solenoid ปั๊มใช้ตัวเดิมโอเคก็ตอนนี้ลอง test ใช้งานได้ปกตินะครับเมื่อกี้ก็หยอดไปร้อยหนึ่งกดไปละสี่สิบแปดบาทละ ก็สำหรับ อี พี นี้นี่ก็พอยากพอสมควรนะครับเพราะอุปกรณ์ก็เตรียมมาอยู่แต่ว่าก็ยังขาดขาดบางเนี่ยลุงน้ำตาลก็ต้อง ดี ไอ วาย ตัวนี้นะครับนี่ นี่เพราะว่าท่อเล็กใหญ่ไม่เท่ากันก็เลยต้องใส่ท่อต่อไปอีก นะครับ โอเค เดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาตไปเก็บรายละเอียดก่อนนะครับเก็บ สายเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากหลังจากที่ลุงน้ำตาลเก็บสายนะครับ เก็บสายเดินระเบียบสายในตู้ก็มีเพิ่มรายการเปลี่ยน switching มาอีกตัวหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็นตัวสามสิบแอมป์นะครับเพราะว่าตัวเก่ามันแค่ตัวแปดแอมป์เอง แปดจุดห้า แอมป์ ก็เลยเปลี่ยน switching อีกตัวแล้วก็อัปเกรดตัวรับแบงค์ ที เค เจ็ดเจ็ด เพื่อให้กินแบงค์รุ่นใหม่นะครับ อ่าให้เพื่อนๆดูความเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยน switching อะไรเรียบร้อยทีนี้ลุงน้ำตาลก็จะมาตั้ง ตั้งปริมาณลิตรนะครับให้มันตรง อ่ะตอนนี้ ได้ตั้งไปแล้วนะครับอาจจะกดจ่าย คือถ้ามันตรงเนี่ย น้ำมันจะอยู่ที่ขอบ น้ำมันจะมาถึงที่ขอบนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ถามมาว่าเวลาตั้งน้ำมันตั้งยังไงนะครับ ก็ ยังขาดนิดนึงนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะไปเพิ่มอีกนิดนึง โอเค ก็เพื่อนๆที่ถามมาว่าตั้งน้ำมันตั้งยังไงสำหรับบอร์ดสีนะครับ ให้กดปุ่มสีดำนะครับเนี่ย จะมีปุ่มสีดำนี่นะครับเนี่ย เนี่ย ปุ่มเนี้ย ให้กดปุ่มสีดำตัวนี้นะครับให้ดังติ๊บ ฟังนะครับ อ่ะ แล้วก็ให้ไปที่หน้าจอ เมื่อกี้มันขาดไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจากห้าร้อยห้าสิบนะครับดูนะครับ ลุงน้ำตาลจะเพิ่มไปเป็น หกร้อยนะครับก็ วิธีเพิ่มก็ปุ่มแดงเนี่ยจะเลื่อนนะครับเลื่อนหลัก เห็นไหมจะไปกระพริบที่หลักร้อยแล้วแล้วก็ลุงน้ำตาลจะเพิ่มเป็นหกร้อยนะครับ ก็กดสีเขียวเพิ่มปริมาณนะครับเป็นหก แล้วก็กดสีแดงเพื่อเลื่อนไปหลักสิบ ก็ ลุงน้ำตาลก็จะกดให้เป็นหกร้อยนะครับ โอเค ปุ่มแดงก็คือปุ่มเลื่อนนะครับ อ่ะพอเลื่อนไปอีกทีเนี่ยกระพริบพอกดอีกทีนะครับมันก็จะไปหน้าปกติ อ่ะแล้วเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะมาเทสใหม่อีกรอบนะครับ มา ลุงน้ำตาลตั้งราคาขายไว้ที่ยี่สิบนะครับเพื่อ เพื่อให้ง่ายเพื่อให้ง่ายในการเทสนะครับ ถ่ายมือ อ่ะทีนี้มากดจ่ายเลยนะครับ อ่ะเลื่อนไปแล้วก็ ดี ไอ วาย เสร็จเรียบร้อยก็มาเทสลิฟต์นะครับ ก็ค่อยถ้าไม่ถึงไม่ถึงขอบก็เพิ่มนะครับไปเพิ่มตัวเลขเอา
ขอขอบคุณที่ใช้บริการ
อ่ะอันนี้ก็จะเกินนิดนึงนะครับ จากเมื่อกี้มันหกร้อยมันเกินมานิดนึงลุงน้ำตาลจะตั้งไว้ที่ ห้าร้อยแปดสิบนะครับไปกดตั้งใหม่ นี่นะครับกดให้ดังติ๊ดเลยเนี่ยปุ่มปุ่มดำเนี่ย อ่ะ ติ๊ดเมื่อกี้มันเป็นหกร้อยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็นห้าร้อยแปดสิบนะครับ ก็ลดไปสักนิดนึง อ่าห้าร้อยแล้วก็เลื่อนหลัก แล้วก็ ไปที่สักเจ็ดสิบก็พออ่ะโอเคแล้วก็เลื่อนหลักที่ปุ่มแดงนะครับ โอเค มาทีนี้ก็ลองหยอด อ่ะเดี๋ยวให้คุณนี้หยอดให้ โอเคกดเลย ก็ลดไปเหลือห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ พอดี พอดีเป๊ะเลยนะครับก็ สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลนะครับ มา ดี ไอ วาย มา อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มาโมตู้ใหม่นะครับให้เป็นจากบอร์ดโบราณเป็นบอร์ดสีนะครับสำหรับปั๊มเนี่ยยี่ห้อเจสโซออยนะครับ เจสโซปั๊มก็ มาเปลี่ยนบอร์ดเป็นบอร์ดสีนะครับห้าจอนี่นะครับมีการเจาะมีการอะไรที่ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็อัปเกรดตัวรับแบงค์ เปลี่ยน switching นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยน flow sensor เปลี่ยน solenoid นะครับแล้วก็เดินสายเดินระเบียบสาย ก็ อี พี นี้ ลุงน้ำตาลมา อ่า เปลี่ยนบอร์ดใหม่ของตู้ ที่ จังหวัด จันทบุรีนะครับอำเภอท่าใหม่ก็ ลุงน้ำตาลก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ แล้ว อี พี หน้ามาเจอกันใหม่นะครับว่าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหนนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ ติดต่อลุงน้ำตาลได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก ห้า สาม เจ็ด สาม นะครับ